สวัสดีครับผมเรานำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกคืนวันพุธที่ 6 เมษายนเวลาตี 2ครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพื่อนๆได้รับชมคู่ของเชลซีกับเรอัลมาดริดไปแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้แอตเลติโกมาดริดก็ทำให้แล้วนะครับส่วนเบนฟิก้ากับลิเวอร์พูลก็เพิ่งลงไปในคลิปล่าสุดส่วนคลิปนี้ก็มารับชมกันต่อในคู่ของบียาร์เรอัลกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ ครับคือวันพุธนะครับที่ 6 เมษายนหรือว่าเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีที่ 7 นั่นเองนะครับทางบีสปอร์ตถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมกันนะครับแมตช์การจำลองนี้จัดทำขึ้นเพื่อฝึกภาคบรรยายฟุตบอลผ่าน FIFA 22 ใน PlayStation 5 ของแอดมินเก่งจาก Channel YouTube เก่ง PC Gamer นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นครับต้องขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมไว้ล่วงหน้าแต่ถ้ารับชมและถูกใจฝากเพื่อนกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ก็มาลองทายผลกันดูว่าคู่นี้ แข่งกันล่วงหน้าในแมตช์จำลองจะเป็นอย่างไรนะครับผลสกอร์จะ จบมาเป็นฝั่งของทีมใดที่คว้าชัยไปได้ในเกมนัดนี้เดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับในแมตช์จำลองแมตช์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านบียาร์เรอัลนะครับประตูเป็นเกโรนิโมลุลลี่ครับกลัมมิเซตอุริเยราอุลอาบิโอนเปาตอเรสเอสตุปยานครับส่วนแดนกลางวิดริปาเรโคครับหรือติเกรอสฝั่งขวาเป็นทางด้านเคราดโมเรโนฝั่งซ้ายเป็นอาบาโตโมเรโนครับหน้าคู่เป็นอาดาดานยูมากับทางด้านโจวานี่โลเซลโซนะครับระบบการยืนของบียาร์เรอัลวันนี้เป็นระบบ 4-4-2 นะครับ ก็ถือว่าเจองานหนักเลยครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายสำหรับบียาร์เรอัลนะครับจะมาดวลกับบาเยิร์นมิวนิกครับอีกหนึ่งทีมเต็ง ใน รายการนี้แหละครับ รายชื่อของฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับประตูเป็นมานูเอลไนเออร์ครับหลังมีเบชแมงปาวาไดโยอุปาเมกาโนนิคัสซูเลอร์ลูคัสเอนองเดสครับแดนกลางมีลันโกเลสกาโยชัวคิมมิช ส่วน3แนวรุกเป็นเลรอยซาเน่โทมัสมูเลอร์คิงสลีย์โกมองครับแล้วก็กองหน้าเป็นทางด้านโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ 4-2-3-1 นะครับฝั่งของบาเยิร์น ครับเกมเริ่มเป็นฝั่งของเจ้าบ้านบียาร์เรอัลได้เริ่มก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาครับทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับบุกจากขวาไปซ้ายบอลจากตรงกลางออกมาทางขวาให้ครับเคราดโบเรโนเกี่ยวแล้วหนีมาได้เจ้าตัวจีบาแล้วเปิดพุ่งมาโอ้เข้าชัดไม่โดนบอลว่าเกือบไปครับบาเยิร์นโอ้จังหวะสุ่มเสี่ยงเลยเมื่อสักครู่จังหวะทำเร็วนะครับของฝั่งบียาร์เรอัลเจ้าบ้าน เปิดมาเกือบจะได้ลุ้นครับถ้าเข้าชาร์จไม่โดนบอลนะครับ ด้านของอาดาดานยูมา ปาวาให้ยาวไปแล้วเจอดักได้ดิกิลอส ปาเลโคเลือกมาที่ดาจูมาแล้วโอ้โหเจอความแข็งแกร่งของอูปาเมกาโน่ครับบางทางไม่ให้พลิกหนีได้ โทมัสบูเลอร์ให้กับเลวานดอฟสกี้แล้วบูเลอร์เข้าฝากมาเปลี่ยนเร็วเลยครับจังหวะบอลของเลรอยซาเน่เอาลงได้แล้ว โยกนี้มาแล้วตัวจะฝ่าไปเองก็ยังกระโดดเข้าทางของเอนองเดสโกเลสกา แล้วเดรอยซาเน่แล้วตัวไปกับ เอนองเดสถึงโกเลสกาผ่านมาหนึ่งแล้วซาเน่มาโกเลสกาแล้วได้ซัดเลยครับโอ้โหเลวานดอฟสกี้มาติดบล็อก อาโบนเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนแล้วดูเคราโบเรโนให้กับปาเรโค ดันยูมาวางซ้ายอาบาโดโมเรโนครับมีอยู่2โมเรโนนะครับฝั่งซ้ายกับขวาวันนี้ ของบียาร์เรอัลโกเลสกาบอลของบาเยิร์นครับ ดักได้แล้วจังหวะจะตอบโต้กลับไปเร็วก็ต้องมาเซตกันค่อยๆหาช่องเจาะไปใหม่มูเลอร์จะย้อนให้กับเลวานดอฟสกี้ติด ดาจูมาแทงขึ้นหน้าครับโอ้โหไปไม่โดนบอลครับโจนี่โรเซลโซอุบาเมกาโน มูเลอร์คืนอุบาเมกาโนแล้วดูว่าเคาะให้สั้นๆโกเลสกา เอนองเดสเล่นกับซาเน่ ซาเน่เจอสองด่านแต่ตัวหยุดแล้วไหลย้อนมาโกเลสกาหาช่องถึงเลวานดอฟสกี้ถึงอยู่แล้วโอ้โหเจอเขาด้านหลังยังแข็งแกร่งเล่นต่อได้นะครับกิมมิชให้กับมูเลอร์บีเพื่อขยับมาแล้วโอ้โหจ่ายติดเอสตูปิยาน ดูที่ปาตอเลส ให้กับเอสตูปิยานเอาตัวเติมมาแล้วไหลต่อแล้วครับให้กับทางด้านอัลโตโบเรโนออกมาที่ดานยูมา เอาครับสปีดมาถึงเส้นหลังแต่งย้อนกลับมาให้เอสตูปิยานได้ตั้งแล้วโอ้โหหนีสไลด์เมื่อสักครู่มาโอ้โหเรียกฟาวได้โอ้ฝั่งของเอสตูปิยานครับ จะเบรกให้อยู่ในจังหวะแรกครับเขาจะได้ถือว่าอันตรายนะครับ โดยโจกิมิช โอ้ไปเปิดปุ่มใส่ว่าผู้สินยังใจดีครับไม่ได้ ชักใบเหลืองออกมาให้กับเขานะครับ ฟรีคิกของบียาร์เรอัลนะครับนาทีที่20จะได้ลุ้นก่อนนะครับ แต่นี่ปาเรโค ตัวหลิงแล้วขอหยอดมาเสาแรกโกเลสกา เกี่ยวได้ครับแล้วก็ เปิดมาแม่นๆนะให้กับคิงส์ลีย์โกมองต่อที่เลวานดอฟสกี้ยังขึ้นมากันไม่เร็วครับฝั่งของบาเยิร์น ดูเชิงเจ้าบ้านอยู่ครับโกมองโกเลสกาเลวานดอฟสกี้คืนโกเลสกาแล้วดูตักข้ามมา ไม่ถึงเลรอยซาเน่ปาตอเลส ครับขึ้นที่ตรงกลางที่กรอสโอ้ให้มาที่กราดโมเรโนครับเจ้าตัวหลุดมาทางขวาเลยครับเกราดโมเรโนเปิดโด่งๆมาโอ้โห โอ้แล้วเพื่อนหลุดไปเลยครับมาอยู่นอกสนามครับเปิดช็อตนี้ กลายเป็นว่าเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับเกราดโมเรโนเลวานดอฟสกี้คืน เชื่อมกับมูเลอร์ขวามาถึงโกมองโอ้โหจะจับรับหน้า ยังทำอะไรได้ ไม่ดีเท่าไรเลยครับฝั่งของทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็มีจังหวะหวือหวาบ้างในช่วงแรกๆของฝั่ง เจ้าบ้านบียาร์เรอัลนะครับ เลนซันเอสุบิยาน ชิปมาติดปาวาโกมองครับบังเจ้าตัวจะไปไม่ผ่านปาเลโคเอาอยู่ที่โมเรโน เลือกมาปาเลโควางข้ามมาที่เกลาโมเรโนเกี่ยวได้ครับจังหวะเจ้าตัวแต่เข้าซ้ายเลือกมาโอ้โหให้เพื่อนว่าติดไปหน่อยครับจังหวะให้บอลครับโอ้ของเกลาโมเรโนครับ ที่โจวานนี่โลเซลโซเนี่ยบอลติดแข้งติดขาไปหน่อยยิงลำบากครับ เอนองเดส โคลิสกาโอ้เสียบอลแล้วครับแล้วดันยูมามาที่โลเซลโซเจ้าตัวย้อนคืนมาปาเลโคให้มาอาบาโตโมเรโน สายเอสุยานเติมมาโอ้โหดูว่าไพ่ <laughs> พื้นที่สุดท้ายครับยังกดดันฝั่งของบาเยิร์นไม่ได้เท่าที่ควรนะครับสำหรับบียาร์เรอัลเจ้าบ้าน ลุ้นจังหวะเต็มมุมนะครับ เปิดโด่งๆมาแล้วขึ้นหม่ง <laughs> เป็นอุบาเมกาโน่ครับแม่มงสัตว์มาได้ดันยูมา เราออกมาทางซ้ายดาดิปาเลโคเจ้าตัวมาถึงเส้นโยกหนีมาได้แล้วดูคลาโมไหลมาแล้วโอ้โหได้ซัดจังหวะนี้ว่าติดเซฟของนอยเออร์โอเคที่มาก่อนครับว่าดูโอกาสของบียาร์เรอัลมาครับติกลอส เลือกมาใหม่ที่ขนาดโบเรโนโอ้โหตัวเจอรวบล้มลงไปแล้วผู้สินไม่ว่าอะไรกับเลวานดอฟสกี้ โอ้ได้ซัดใกล้ๆตรงนั้นครับติดเซฟของนอยเออร์ แล้วบอลทางซ้ายครับเรรอยซาเน่ พามาที่มุมแล้วดูแตกมาแล้วหายมาที่ว่างให้กับโกเลสกาเลือกบูลเลอร์มาที่เลวานดอฟสกี้เจ้าตัวดีดมาที่โกเลสกาแล้วให้มาที่บูลเลอร์ครับโอ้โห1-0ครับเรียบร้อยครับไปดูความเฉียบขาดของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเลยครับโอ้โหก่อนหน้านี้โอกาสเป็นฝั่งของบียาร์เรอัลแล้วดูเลวานดอฟสกี้ครับให้โกเลสกาแล้วมาจบที่โทมัสมูลเลอร์ที่รอตรงนั้นครับใกล้ๆแบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ โอ้ไปเปิดช่องหมดเลยครับไม่มีใครตามประกบโทมัสมูลเลอร์ครับ เฮโรนิโมลุลลี่ไปภาวะพะวงตำแหน่งของโกเลสกาแล้วมูลเลอร์รอ โล่งๆว่างๆตัวนี้เอาละครับความเฉียบขาดนะครับ1-0 นาทีที่41นะครับเป็นฝั่งของบาเยิร์นบุกมานำเบียร์เรอัลเลยครับจากโทมัสมูลเลอร์ โอ้โหเอาแล้วมีเปลี่ยนเลยครับโอ้ขนาดโมโนมีการบาดเจ็บครับต้องส่งเยเรมี่ปีโน่ลงมาแทนครับ โอ้จังหวะที่จะได้ขึ้นนำก่อนแล้วกลับกลายเป็นว่าพวกเขามาเสียประตูนะครับ ชัดเจนเรื่องของความเฉียบคมในการจบสกอร์ครับ โลเซโซก็ ครึ่งแรกเนี่ยมีการบาดเจ็บแจ้งขึ้นมาแล้วครับฝั่งของเคราร์ดโมเรโน่นะครับ เอาละครับอาจจะได้ลุ้นตีเสมอช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วเปิดมาเลยครับโมเรโน่แล้วขึ้นมง <laughs> ไม่โดนบอลครับติดซูเลอร์ เขาบังไว้ได้มุลเลอร์แล้วก็กลายเป็นว่าเรียกฟาวให้กับฝั่งบาเยิร์นได้ครับโทมัสมูลเลอร์ โอ้โหมาโดนช่วงท้ายๆด้วยครับ กำลังจะได้ตั้งเกมของตัวเองครับแล้วก็คุมสถานการณ์ไว้ให้ได้แต่กลายเป็นว่ามาเจอนี่ครับความเก่าของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ทดเวลาครึ่งแรก1นาทีครับ กิมิช กูมอง แล้วเลวานดอฟสกี้อะไรครับเป็นจังหวะตอบโต้ช่วงท้ายๆของทีมเยือนเลวานดอฟสกี้พามาแล้วไหลกลับมาแล้วก็มองหยอดเสาแรก <laughs> ลุนลี่ขอขวาก่อนแล้วก็ จบ45นาทีแรกครับโอ้เป็นฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับบุกมานำบียาร์เรอัลเจ้าบ้านอยู่1-0ครับได้ประตูจากคนนี้เลยครับโทมัสมูลเลอร์นาทีที่41นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับจะกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีในรายการจำลองแมตช์การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับผม ครับเรากลับมาชมต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีคู่นี้แข่งจริงค่ำคืนวันพุธที่6เมษายนเวลา 02:00 นหรือว่าเช้าตรู่ของ วันที่7เมษายนนั่นเองนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนี้เปลี่ยนครับส่งบุลเดียลงมาแทนดันยูมานะครับเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ต้น ครึ่งหลังเลยนะครับ ครับยังมีลุ้นตีเสมอได้ครับเยเรมี่แทนเคลันโมเรโนแล้วให้มาที่บุลเดียเราตัวอยู่คนเดียวครับเราหล่อช่องไอ้สปีดมาแล้วโอ้โหกิมิชอ่านรอดักอยู่แล้วครับวาเมกาโนให้กับปาวา แก้ไขได้ดีครับจังหวะตัดเมื่อสักครู่ของทางด้านกิมิชนะครับมูเลอร์ที่เลวานดอฟสกี้ ก็เนี่ยครับเน้นครอบครองบอลครับฝั่งของบาเยิร์นเลวานดอฟสกี้เล่นกับโกเลสกา ดูหาช่องต่อเพิ่มสปีดบอลให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับเลวานดอฟสกี้บาดที่มูเลอร์เลือกมาแล้วซาเน่ซัดโอ้โหตรงตัวของลุนลี่ครับว่าโอกาสอีกครั้งหนึ่งของฝั่งบาเยิร์นครับมาได้โอ้โหดูครับครึ่งหลังนี่อาจจะ เป็น ฟอร์มของฝั่งบาเยิร์นที่น่าจะคุมสถานการณ์ของเกมไว้ได้นะครับปาวา เลวานดอฟสกี้โอ้ครับวันนี้อยู่ หลายจุดหลายตำแหน่งเลยครับเลวานดอฟสกี้สลับกันกับโทมัสมูลเลอร์ครับโลเซลโซอาครับบูไลเดีย ไหลมาแล้วเยเรมี่ครับให้ที่โลเซโซแต่เข้าซ้าย <laughs> โอ้โหว่าดูจังหวะล็อกมาแล้วเข้าซ้ายจะให้ บอลปั่นข้ามตัวของไนเออร์แต่ว่ากินไม่ได้นะครับ โกเลสกาคืนเอนังเดส โกเลสกาหาที่ บูลเลอร์ให้กับเกมิชแล้วครับ ตักมาจะให้กับโกมองติดอัลเบโตโมเรโนยังได้อยู่ป้าว่าให้กับ โกมองโกเลสกาบูลเลอร์ถึงโกเลสกาโกเลสกาโยกดีมาแล้วให้ช่องมาที่ซาเน่โอ้โห ซ้ายของซาเน่ยังติดเซฟของลุนลี่อยู่ประตูที่2ยังไม่ได้ครับฝั่งของบาเยิร์น โอ้โหดูว่าหาช่องสวยเลยครับโอกาสเมื่อสักครู่ของพวกเขาครับอย่างมาลุ้นต่อในจังหวะลูกเตะมุมครับ ก็มีขยับเปลี่ยนเลยครับ ฝั่งของบียาร์เรอัลครับส่งเอเตกาปูลงมาแทนตีเกรอสแล้วก็ฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับเป็นแซดกนาบรีครับมาแทนคิงส์ลีย์โกมองครับนาทีที่61ครับ ลุ้นในจังหวะลูกเตะมุมของบาเยิร์นเล่นสั้นกับมูเลอร์ หนีมาได้แล้วอูปาเมกาโน่เจ้าตัวยิงไม่ได้ครับโกเลสกาไหลมาที่นาบรีโอ้โหซัด ติดปาโตเลสอาเลโก เอาตัวรอดหนีมาได้แล้วอัปโตโมเรโน่ครับให้กับเอสตูบิยัน ยังพยายามจะหาช่องขึ้นเกมไปทวงประตูตีเสมอให้ได้ไหลมาที่เอสตูบิยันแล้วเจ้าตัวเจอกับปาวา คืนกลับมาได้ปาเลโคหยุดแล้วไปต่อเจ้าตัวดูปาวาครับนิ่งเหลือเกินเนี่ยผ่านยากครับโอ้โหแล้วดักมา กลายเป็นว่า บาเยิร์นได้เปรียบเลยครับตอนนี้ มูเลอร์ให้ไม่ถึงเลวานดอฟสกี้เจอตามประกบแต่ว่ากิมมิชตัดได้จากตรงกลางมูเลอร์ให้เลวานดอฟสกี้ใหม่ เอาเราออกมาที่ลอยซาเน่คืนโกเลสกานี่ครับเน้นความแม่นยำในการให้บอลครับกิมมิช บอลนี้ขยับพื้นที่ไปขึงหน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งอยู่แล้วดูโอกาสของซาเน่จากเลวานดอฟสกี้แล้วเปิดมาแล้วโขกตั้งไปโอ้โหสกัดได้เอติกาปูว่าดูกับประตูที่2ยังไม่มาฝั่งของบาเยิร์นครับ เลวานดอฟสกี้บาใหม่ครับโอ้โหโอกาสของเรดอยซาเน่ครับ เยอะกว่าใครเพื่อนเนี่ยยังทำประตูเพิ่มไม่ได้ให้กับทีมนะครับ โกเลสกาไปข้างหน้าพอเร่งก็เจอฝั่งบาเยิร์นดักแล้วเจาะไม่ได้เลยนะครับฝั่งของบียาร์เรอัลมูลเลอร์เปิดให้กับซาเน่ติดแซดริเย่ เยเรมี่ปิโน่พาไปเองก่อน ย้อนมาตั้งใหม่กับแซดริเย่เอเตกาปู วางมาตรงกลางโหดู เลเดียเนี่ยลงมาก็ยังทำหน้าที่ ในเกมรุก ให้กับทีมได้ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับเจอประกบแล้วหนีไม่ได้ครับเลวานดอฟสกี้ครับมาใหม่จังหวะของบาเยิร์น คืนมาที่โกเลสกาเลยให้กับเลวานดอฟสกี้ ดูกับการให้บอลไปรองอยู่ตรงนั้นแล้วความพยายามเลวานดอฟสกี้ จะโยกหนีอาบิโอนติดเลยครับ แล้วก็บูลเดียทางขวาเห็นขยับแล้วเยเรมี่ปิโน่ตัวมาเจอกับเอนองเดส โอ้ดูก็ผ่านไปก็ไปไม่ได้ครับ มีปัญหาชัดเจนในการเจาะแนวรับของฝั่งบาเยิร์นเลยครับเอลอซานี่ คืน ลูคัสเอนองเดสให้กับซาเน่ใหม่แล้วเลวานดอฟสกี้ โอ้เลวานดอฟสกี้จะเอาบอลไว้กับตัวก็เจอรุม2ก็เสียไปครับบูลเดีย น่าจะเล่นกับ สกอร์ที่นำอยู่ด้วยครับฝั่งของบาเยิร์นครับ พยายามหาช่องเจาะไม่ชัวร์ก็ถอยกลับมาใหม่ นาบรี อูบาเมกาโน่ให้กับนาบรี นี่ครับบอลไม่ไล่ก็ถ่ายบอลไปเรื่อยๆครับแล้วขยับขึ้นไปข้างหน้ามูเลอร์ปล่อยให้กับนาบรีแล้วมาถึงมูเลอร์ที่ช่องเลวานดอฟสกี้โอ้โหซัตตาติดลุลลี่ จะกึ่งยิง1,000นะครับเลวานดอฟสกี้อันนี้ปาริโกมาก็เจอปาวารอดักอยู่แล้ว ครับแล้วทุกช่องมาใหม่ที่มูเลอร์บังแล้วให้กับเลวานดอฟสกี้โอ้โหติดเซฟของลุลลี่ครับว่าเลวานดอฟสกี้ได้จบ โอ้โหประตูนี่ถ้า ว่าไม่มี ฝั่งของเกเรโมลุลลี่ช่วยบียาร์เรอัลไว้นี่อาจจะเสียมากกว่า1ประตูแล้วก็จบเกมด้วยไปครับเป็นว่าบาเยิร์นมิวนิกครับบุกมา เฉือนเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับ ก็ไว้ไปชมกันทั้งในแมตช์การแข่งขันจริงนะครับใน ค่ำคืนวันพุธที่ 6 เมษายนเวลา 02:00 ครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมด้วยนะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้านะครับผมถูกใจฝากกดติดตามช่องของเราไว้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับคู่นี้ วันที่ 6 เมษายนนะครับอาจจะยิงกันน้อยครับสำหรับคู่นี้แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สู้กันได้สนุกเลยนะครับไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ